วันนี้หนูมาอยู่ที่พัทยาแหลมบาลีไฮ
พัทยาแหลมบาลีไฮโอ้โหนี่ครับ บรรยากาศ พัทยาซิตี้โอ้โห
นี่เราจะพาลงไปเลย
เดี๋ยวเราไปชมทะเลกันนู่นนะลงไปตรงนู้นนะฝั่งนี้เป็นทะเล นะฮะแหลมบาลีไฮจะเป็นเรือจอดนะครับนู่นฝั่งนู้นก็เป็นสะพานแหลมบาลีไฮ ไปต้นเก้าเนี่ยบรรยากาศดีเย็นสบาย เชื่อ ฝั่งนู้นก็มีเสียงเพลง นี่ครับตึกมหัศจรรย์ ชี้ขึ้นไปได้ครับ
ยังสร้างไม่เสร็จเนอะ
<laughs> ตึกที่นี่นะครับ ชาวต่างชาติมาต้องเห็น <laughs> สวยงามพัทยาซิตี้บรรยากาศ เดี๋ยวต้นข้าวพาลงไปนั่งเล่นที่ทะเล เจ้า
ไปเลย อันนี้จะเป็นซากเรือนะคะ
อันนี้เป็นใบพัดเรือ
ซากเรือ นู่นที่ลงอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเราลงตรงนั้น เชื่อ
มีหินเต็มเลยอ่ะ
ก้อนหิน
มีหอยด้วย
โอ้ เราไปดูหอยกัน
มัน
มันจะมีไหม
นี่หนูเอาที่แกะหอยมาด้วย
<laughs> ลมเย็นนะฮะวันนี้อากาศร้อนๆนี่ต้องมาเดินที่ทะเลนะครับลมเย็น อากาศก็เย็นสบาย เช่นเดิม เดี๋ยวก่อนเราจะลงไปรอแป๊บนึง นี่ลมเย็นนะฮะนี่ดูคลื่นทะเล เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ฝั่งนู้นก่อน ชาชา
ทำไมบันไดสูงจังเลย
ฮะ
บันไดสูงจังเลย
พัทยาซิตี้ ชับอึ๊บ บ้า
ลงไม่ได้
ค่อยๆลงนะคะ ฮึบ
บันไดสูงมากเลยอ่ะ
บันไดสูงดูทีละก้าวมันบันได
บันไดครึ่งขาหนูเลย
ลงไปได้ไหมล่ะ
ยังได้
ระวังนะโขดหินอันตราย ค่อยๆลงนะครับ โอ้โห
จะมาถึงแล้ว
หันหน้ามา
มีหอย้ด้วย
โอ น้ำใสนะฮะน้ำใสน่าเล่นมากพี่น้องเอ้ย โอ้โห
หอย
ไหนไปดูหอยใกล้ๆ ชะชะชะ
นี่
หอยอะไร
ไม่รู้ฮะ
<laughs> เดี๋ยวลงมาดูใกล้ๆค่อยๆลง
มีหอยเกาะเต็มเลย
เฮ เด็ดเทเด็ดเท เทเด็ดเทเด็ดเท เท
นี่ป้าต้องมายืนตรงนี้
ต้องระวังมัวแต่ดูกล้องเนื้อโขดหิน
นี่ไงป้า
นะ
หอยแครงอ่ะหอยอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ หักเลย
โอ้โห น้ำที่นี่ใสสะอาด ที่นี่มีคลื่น
นี่ป้า
ไหนจับได้มีคลื่นไหม จับดิ เอาหินแตะ โอ้โหคลื่นเต็มเลย
นี่เราจะเคาะหอยเลย
โอ้โหคลื่นเต็มเลย
เราจะเคาะแล้วนะ
คลื่นเต็มเลย
หนูเคาะแล้วนะ
ที่เราทำปากคลื่นๆเนี่ยมีคลื่นฮะ มีคลื่นไหม
นี่เคาะแล้วนะ
คลื่นแรงเลยเดี๋ยวนี้
เราเคาะแล้วนะหนึ่งสองสาม
เอ้ย
มีตัวไหมอ่ะไม่มีอ่ะ
ฮะ
ไม่มีตัว
โอเค โอเค นี่คือบรรยากาศนะครับผมให้มาชม ทะเลแหลมบาลีฮายตอนกลางวันนะฮะสวยงามเย็นสบาย ที่นี่มีคลื่นนะครับ เลยนะฮะคลื่นแรงมากเลย
น้ำสีเขียวมรกตด้วย
โอเค ฝากช่องอ้ายซาไกบ้านโคนสว่างด้วยนะครับ